สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้พบกับสามก๊กฉบับ Gen Y นะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปี่ยมศักดิ์คุณากรประทีปนะครับในตอนที่สองหรือว่า episode สองนั่นเองหลังจากครั้งที่แล้วนะครับได้นำเรื่องราวของม้าเจ๊กบุคคลที่ดื้อรั้นไม่ฟังคำทัดทานจนสุดท้ายได้ถูกขงเบ้งประหารด้วยน้ำตามาแล้วครั้งนี้ในครั้งที่สองจะพาทุกท่านมาพบกับบุคคลอีกคนหนึ่งซึ่งถือเป็นแม่ทัพรุ่นเยาว์ในสามก๊กที่มีความสามารถนั่นก็คือลกซุนในบทบาทในรูปแบบที่ต่างออกไปลกซุนเนี่ยถือเป็นตัวละครที่หลายๆคนไม่รู้จักแต่กลับเป็นตัวละครที่ยิ่งใหญ่ถือเป็นนักปราชญ์รุ่นเยาว์หรือว่า Gen Y ในสมัยนั้นที่สร้างผลงานอันระบือลือเลื่องเป็นผู้ที่วางแผนสังหารหรือว่าเอาชนะกวนอูแม่ทัพใหญ่ในจกก๊กนั่นเองแล้วก็เป็นผู้ที่เผาทัพเจ็ดสิบห้าหมื่นของพระเจ้าเล่าปี่เมื่อครั้งที่พกพาความแค้นสุดๆบุกง่อก๊กเพื่อที่จะล้างแค้นแทนน้องชายอย่างกวนอูจนวอดวายในคืนเดียวนะครับนั่นหมายถึงว่าครั้งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความโดดเด่นของแม่ทัพ Gen Y แล้วก็วิธีการที่ลกซุนทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้อาวุโสยอมรับด้วยวิธีการต่างๆในการทำงานในองค์กรหรือว่าในบริษัทก็เหมือนกันนะครับบางทีก็ต้องมีแม่ไม้หรือว่าไม้เด็ดแบบนี้บ้างเพื่อที่จะให้แม่ทัพ Gen Y หรือว่าคนรุ่นใหม่ๆได้แสดงฝีมือเพราะบางครั้งในสังคมไทยเรานะครับต้องยอมรับว่าบางทีการสร้างวีรกรรมหรือว่าการสร้างผลงานของผู้นำรุ่นใหม่ๆอาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับเลยเสียทีเดียวนั่นหมายถึงว่าอาจจะโดนความรุนแรงเสียดทานโดนคำกล่าวปรามาสด้วยความที่อาวุโสยังไม่ถึงหรือว่าประสบการณ์ยังไม่มากพอสำหรับมุมมองของใครหลายๆคน ซึ่งในหนังสือเขาก็ยกคำกล่าวของอาวุโสทั่วโลกตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคปัจจุบันบอกว่าการอ่อนอาวุโสเนี่ยทำการใหญ่ไม่ได้อายุน้อยไม่น่าเชื่อถือใครจะยอมรับเด็กแบบนี้หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามองกันในยุคสามก๊กจะเห็นว่าซุนกวนนะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นเจ้าเมืองผู้เป็นใหญ่ในแคว้นง่อก๊กก็ได้มองข้ามเรื่องนี้ไปอีกช็อตหนึ่งด้วยเหมือนกันเนื่องจากว่าซุนกวนเนี่ยก็เป็นผู้บริหาร Gen Y ในยุคนั้นด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเทียบเคียงอายุเทียบเคียงประสบการณ์ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่อายุน้อยเขามองข้ามเรื่องเหล่านี้เมื่อครั้งที่เล่าปี่นะครับยกทัพเจ็ดสิบห้าหมื่นเพื่อยึดครองดินแดนง่อหรือว่าแก้แค้นแทนกวนอูน้องชายอันเป็นที่รักที่ถูกลกซุนวางแผนสังหารเอาจนได้ในครั้งหนึ่งนะครับซุนกวนก็มองข้ามเรื่องเหล่านี้จำต้องหาคนเก่งคนดีมาจัดการหรือว่ามานำทัพเพื่อที่จะต่อสู้ปกป้องดินแดนเอาไว้นั่นเองดังนั้นซุนกวนเองนะครับในมุมมองในฐานะของ ซี อี โอ รุ่นเยาว์ก็มองข้ามเรื่องของอาวุโสมุ่งหาคนเก่งๆก็เลยไปเจอลกซุนนั่นเอง แต่ลกซุนเองด้วยความที่ถึงจะเก่งเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับก็เนื่องจากว่าลกซุนเองเนี่ยก็อึดอัดพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าหลายๆคนหลายๆกุนซือหลายๆแม่ทัพเนี่ยต่างปรามาสดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำได้สิ่งที่เขาจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในองค์กรนั่นก็คือเขาทำให้ซุนกวนทำพิธีมอบกระบี่อาญาสิทธิ์พร้อมตราตั้งแม่ทัพใหญ่เพื่อที่จะถืออำนาจคำสั่งเด็ดขาดในการจัดการบริหารองค์กรนั่นเองหรือว่าในการจัดการบริหารทัพนั่นเองนะครับ นี่คือไม้เด็ดไม้หนึ่งที่ผู้นำรุ่นเยาว์หรือว่า ซี อี โอ Gen Y ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้นั่นคือนอกจากการมอบกระบี่อาญาสิทธิ์หรือว่ามอบอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำให้ได้นั่นคือคิดแล้วก็หาวิธีการใดก็ตามเพื่อที่จะให้ผลงานเข้าตาเป็นที่ประจักษ์เพื่อลดแรงเสียดทานเพราะไม่งั้นเนี่ยกระบี่อาญาสิทธิ์หรือว่าอำนาจเด็ดขาดในองค์กรเมื่อได้มาแล้วถ้าทำไปแล้วก็ผิดพลาดล้มเหลวลองคิดดูนะครับว่าจะมีคนจ้องคอยจับผิดหรือว่าคอยปรามาสอยู่อีกมากเท่าไหร่ อ่ะมาต่อกันที่สามก๊กครับเมื่อภัยคุกคาม เจ็ดสิบห้าหมื่น ของจกก๊กของพระเจ้าเล่าปี่บุกมาประชิดดินแดนง่อก๊กนะครับแล้วก็เมื่อได้รับกระบี่อาญาสิทธิ์แล้วแล้วก็พร้อมตาตั้งเนี่ยลกซุนจึงรีบเคลื่อนทัพไปสมทบนะครับที่อำเภออูเต็งนะครับซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์จุดชัยภูมิหลักที่สำคัญที่ตั้งยันกับง่อก๊กอยู่และเมื่อลกซุนมาถึงสิ่งที่เขาพบก็คือสีหน้าอันผิดหวังของพวกแม่ทัพนายกองหรือว่าแม่ทัพใหญ่ๆนะครับที่ส่งบัณฑิตหนุ่มอย่างเขามาซึ่งก็ถูกมองว่าไม่ประสีประสาอะไรและภายใต้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเขาสั่งทุกคนห้ามทุกคนเคลื่อนทัพออกศึกนั่นเอง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมาดูต่อครับ เมื่อลกซุนสั่งห้ามออกรบนะครับมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับแม่ทัพนายกองทั้งๆที่กองทัพของพระเจ้าเล่าปี่เนี่ยบุกจะประชิดดินแดนอยู่แล้วจนมาถึงร้องด่าหน้าค่ายเนี่ยแม่ทัพคนหนึ่งจะออกรบล้างอายก็ยังไม่ได้แต่ลกซุนก็อาศัยอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดบอกว่าแม้ข้าจะเป็นบัณฑิตไม่มีชื่อเสียงแต่ท่านซุนกวนมอบกระบี่อาญาสิทธิ์ควบคุมทุกกองทัพข้าย่อมทำให้ท่านผิดหวังไม่ได้แล้วก็หากใครละเมิดคำสั่งประหารทันทีนั่นเอง เมื่อเจอไม้เด็ดอย่างนี้เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเจนไหนนะครับก็ต้องเงียบไว้ก่อนแล้วก็มาดูอาการก็คือรักคอตัวเองมากกว่าการกล้าขัดคำสั่งนั่นเองแล้วก็จนย่างเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับวันหนึ่งพระเจ้าเล่าปี่เนี่ยสั่งย้ายกองทัพเหล่าแม่ทัพในกองต่างมาขอพบลกซุนเพื่อจะเคลื่อนทัพออกไปตีไล่หลังนะครับตอนที่พระเจ้าเล่าปี่ย้ายกองทัพแต่ลกซุนเนี่ยมองว่าเป็นแผนแล้วก็สายหน้าบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเล่าปี่เนี่ยเขาเป็นเสือเฒ่าเจ้าเล่ห์การเคลื่อนทัพแบบนี้ต้องมีทัพซ่อนอยู่หากเราเคลื่อนตามตีทันทีก็พินาศกันไปหมดเราสงบนิ่งไม่เกินสามวันก็จะเห็นว่าแผนการคืออะไร ก็แน่นอนสิครับก็ต้องมีคำปรามาสแบบว่าเอ้ยไอ้หนุ่มนี่มันทำไมมันโง่แท้โอกาสดีๆอย่างเงี้ยทำไมไม่ตามตีนะครับแล้วก็ผ่านไปสามวันกองทัพซุ่มของเล่าปี่เมื่อไม่มีกองทัพของ ก๊กง่อเนี่ยตามมาก็ค่อยๆถอยทัพไปทีละกองจนหมดพอเห็นอย่างนี้ทุกคนจึงเอ่ยปากชมนั่นเห็นไหมครับว่าภายใต้คำสั่งเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือว่าสิทธิ์ที่ได้รับมาเขาก็มีเหลี่ยมมีมุมมีคมที่แสดงให้เหล่าแม่ทัพนายกองได้เห็นเหมือนกันและก็ทำให้เหล่าแม่ทัพนายกองเริ่มเชื่อมั่นในลกซุนมากขึ้นนั่นเอง เมื่อพระเจ้าเล่าปี่เห็นง่อก๊กไม่รบจึงประมาทก็เคลื่อนย้ายค่ายเข้าป่าตั้งค่ายยาวเจ็ดร้อยลี้ขนานไปตามแม่น้ำลกซุนเห็นจึงบอกว่านี่เป็นโอกาสนะครับให้สั่งเคลื่อนทัพเลยแต่เหล่าแม่ทัพนายกองทัดทานเพราะเห็นว่าเล่าปี่ตั้งค่ายลงหลักปักฐานยากที่จะเข้าตีได้ง่ายทีนี้ลกซุนก็เลยโชว์ขึนบ้างครับบอกว่าตั้งค่ายบ้าบออะไรจะยาวขนาดนี้ตั้งเจ็ดร้อยลี้หากเราโจมตีด้วยเพลิงกองทัพ เจ็ดหมื่น นายของเราเนี่ยก็ฉีกทัพ เจ็ดสิบห้าหมื่น ไปได้เป็นชิ้นๆเพราะว่าค่ายที่ยาวเนี่ยเขาจะมาช่วยกันก็ไม่ทันเสียแล้วนั่นเองว่าแล้วนะครับก็สั่งเคลื่อนทัพในคืนนั้นทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดครับกองทัพจกก๊ก เจ็ดสิบห้าหมื่น วอดวายเล่าปี่ก็เกือบสิ้นชื่อในศึกนี้เช่นกัน และนั่นเองผลงานชิ้นนี้นะครับก็ทำให้ไม่มีใครกล้าตำหนิลกซุนอีกต่อไปที่บอกว่าอายุน้อยด้อยประสบการณ์หรือเราๆท่านๆหลายๆคนนะครับจะเอาสูตรของลกซุนไปใช้ก็ได้นะครับแต่นั่นหมายถึงว่าเราต้องกล้าพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเรามีดีแล้วก็คิดอย่างรอบคอบอย่าให้เหมือนมาเจ๊กลองคิดอย่างรอบคอบแล้วก็ไตร่ตรองดูถ้ามีสิทธิ์ขาดหรือว่ามีอำนาจเด็ดขาดเราก็อาจจะใช้อำนาจในส่วนนั้นบ้างแต่อย่าให้เกินหน้าเกินตาใครหรือว่าอย่าไปล้ำเส้นใครๆเพราะนั่นก็จะทำให้มีเสียงตอบรับในทางที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ผ่านมาแล้วสองตอนนะครับในตอนของม้าเจ๊กซึ่งไม่ฟังคำทัดทานนั่นคือข้อด้อยที่นำไปสู่วิบัติในที่สุดแต่ในส่วนของลกซุนเนี่ยเป็นความกล้าในการที่จะใช้ความสามารถต้องเน้นนะครับในการที่จะใช้ความสามารถแต่ต้องมีความสามารถต้องมีความละเอียดรอบคอบด้วยเหมือนกันนำพาองค์กรหรือว่านำพาทัพไปสู่ชัยชนะและก็ความยิ่งใหญ่นั่นคือวีรกรรมของลกซุนบัณฑิตน้อยที่อาจจะต้องใช้ทั้งอำนาจและก็สิทธิ์ขาดในการแสดงฝีมือในครั้งแรกแต่เมื่อแสดงฝีมือครั้งแรกเสร็จแล้วนะครับครั้งต่อๆไปย่อมไม่มีใครกล้าปฏิเสธ นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของแม่ทัพ Gen Y อีกหนึ่งตัวอย่างที่เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เดี๋ยวไปพบกับเรื่องราวของขงเบ้งในตอนหน้าอย่าพลาดชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและอย่าลืมให้กำลังใจกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ DailySecret ขอบคุณครับ